รีวิว realme Note เจ็ดสิบ ครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากค่าย realme ซึ่งรอบนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่สุดอึด หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์ยังไม่พอมาพร้อมกับจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ และที่เจ๋งที่สุดคือตัวนี้สุดแกร่งครับผมทนทานระดับเกรดทหาร military grade สาม ดาวกันเลยทีเดียว ผมแอบกระซิบนิดนึงว่าราคาน้องไม่ถึง สามพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆ ส่วนรายละเอียดนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับมีข้อดีข้อสังเกตนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองนะครับก่อนจะไปรับชมเลื่อนลงไปกดติดตามให้พวกเราสักนิดนึงนะครับเมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go โอเค ทุกคน realme Note เจ็ดสิบ เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่ออฟฟิศเราเนี่ยเล็งจะเอามารีวิวมากๆนะครับเพราะว่าราคามันดีมากแล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกับราคาที่ได้มาเนาะซึ่งวันนี้ผมได้จับแล้วก็ใช้งานมาประมาณหนึ่งนะครับจริงๆผมก็อยากจะใช้งานมากกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเกิดว่าไม่ทำตอนนี้นะครับทุกคนจะพลาดโอกาสในการซื้อตัวน้องไปในราคาที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเองก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับโอเค เริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์กันก่อนนะครับผมการดีไซน์ของน้องเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเป็นผิวแบบนี้ไม่ใช่ผิวมันนะมันจะเป็นผิวแบบด้านๆนิดนึงนะครับจะ feel แบบกระดาษทรายนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความเหลี่ยมประมาณนึงเลยฝาหลังมีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับก็จะมีสีดำแล้วก็สีที่ผมถืออยู่เป็นสีทองนั่นเองนะครับมีคำว่า realme ตรงนี้นะโมดูลกล้องไม่ได้นูนมากนะครับผมจะค่อนข้างที่จะแบนเลยนะครับเรียบเนียนติดกับตัวเครื่องนะแล้วก็ตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันคือ aura light หรือว่าไฟไฟแฟลชนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะเขาเรียกว่าไฟพอล <laughs> ผมออกเสียงไม่ถูกนะไฟพอลคือมันสะกดแบบไฟเผาพอพอพานเป็นอากาศลอลิงสอเสือกรันอ่ะเออซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นไฟแบบถ่ายรูปแต่จริงๆไม่ใช่นะน้องคือไฟแจ้งเตือนทุกคนนะเวลามีคนโทรเข้า เอส เอ็ม เอส Message เข้าอะไรต่างๆน้องจะเป็นไฟกระพริบติ๊กๆขึ้นมาเลยซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆของเขานะเป็นกิมมิคเนาะส่วนด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูลำโพงนะครับผมมีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีรูไมค์แล้วก็แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นปุ่มนะ power แล้วก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วยนะด้านบนขยับขึ้นมาจะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงด้านบนไม่มีอะไรแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นถาดใส่ซิมครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ดหรือว่าเลือกเป็นหนึ่งซิมการ์ดแล้วก็หนึ่ง micro เอส ดี card ก็ได้นะการดีไซน์หน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบ Infinity V หรือว่า U Display นะครับหรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมและก็ที่สำคัญวัสดุที่ได้มานะครับบอกเลยว่างานดีมากๆนะครับผมจอเนี่ยเป็นแบบ Armor Shell ทนรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีน้ำหนักตัวเครื่อง สองร้อยหนึ่ง กรัมนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานเพราะว่าเขาเนี่ยรองรับระดับเกรดทหารเลยนะครับการกระแทกระดับเกรดทหารหรือว่า military grade นะครับระดับสามดาวกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งใครที่เป็นคนซุ่มซ่ามนะครับบอกเลยว่าตัวนี้จะ safe ช่วยถนอมสมาร์ทโฟนของคุณนะครับให้ปลอดภัยต่อได้ซึ่งเอาจริงๆนะเขาการันตีว่าสามารถรองรับการตกจากที่สูงได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับผมนี่คือสมาร์ทโฟนในราคาประหยัดมากๆโอเคผมพูดถึงสเปคกันดีกว่านะครับสเปคเนี่ยขนาดหน้าจอน้องเขาให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดเป็น เอช ดี พลัส แผงหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ ค่า refresh rate เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเอง ส่วนในเรื่องของการทำงานมาพร้อมกับ Android สิบห้า ครอบครับด้วย realme ยู ไอ จาก realme ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ นะครับ รองรับเครือข่าย สี่จี หรือ แอล ที อี ปกติเป็นสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตรครับ แรมตัวที่ผมได้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือ แรม สี่ กิกนะครับ storage จะเป็น หกสิบสี่ นะ กล้องหลังนะครับ เห็นแบบนี้จริงๆอ่ะมีตัวเดียวนะ ตัวที่ใช้งานได้เป็นตัวหลักตัวเดียวก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นเลนส์ คิว วี จี เอ หรือว่าเลนส์เสริมนั่นเองนะครับ กล้องหน้านะครับน้องเขาจะให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับผม แล้วก็รองรับการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นั่นเอง ราคาที่ขายนะครับผมจริงๆตอนเปิดตัวมาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะปัจจุบันที่ผมเข้าดูในเว็บไซต์ของเขานะครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับกับสมาร์ทโฟนที่สเปคขนาดนี้นะครับและถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้ตัวน้องนะผมแนะนำให้จิ้มที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างของช่องเรานะครับเพราะว่าราคาเนี้ยมันจะได้ลดลงไปอีก และก็มีโค้ดส่วนลดนะครับแล้วก็เป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถจิ้มดูได้เลยนะครับชอบสีไหนไปเลือกสรรกันได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่รุ่นใหม่เลยก็กำลังสวยๆอยู่เลยนะครับผมอ่ะขายของนิดนึงนะโอเค เริ่มต้นที่เรื่องของการรีวิวนะครับเริ่มจากจอก่อนแล้วกันนะครับจอตัวนี้ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับผมอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับขอบก็ไม่ได้ดูหนาผมส่วนตัวผมถือว่าสมส่วนนะสำหรับ rate ราคานี้ ในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยดีเลยนะครับ Armor Shell เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไว้วางใจนะเพราะว่าทางออฟฟิศเรานะครับทาง ZZT ของเราเนี่ยเคยทำสมาร์ทโฟนนะครับมา test นะในเรื่องของ Armor Shell เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขีดใช้มีดหรือว่าใช้อะไรที่มันแข็งๆค่อนข้างที่จะแบบทนพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับผมก็ติดฟิล์มไว้นะแต่ว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยติดฟิล์มจากโรงงานมาให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะบอกเลยว่าแข็งแกร่งพอตัว แล้วก็ในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยเอาจริงก็ถือว่าลื่นใช้ได้ใน rate ราคานี้นะครับผมถ้าถามว่าลื่นที่สุดไหมก็ต้องแจ้งว่าไม่นะครับเพราะว่ามันจะมีแบรนด์อื่นๆที่ให้ค่า refresh rate มาสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าน้องเนี่ยผมว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในราคาไม่ถึง สามพันเนี่ยผมว่าไม่น่าเกลียดเลยกำลังดีด้วยซ้ำส่วนในเรื่องของความสว่างอันนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ซีเรียสเพราะว่าผมไปใช้งานกลางแจ้งมาเออไปถ่ายภาพมาเนาะผมรู้สึกว่าความสว่างเขาเนี่ยอาจจะสู้แดดบ้านเราไม่ค่อยไหวเนาะด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดสว่างสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม nits เท่านั้นเอง ซึ่งจุดนี้อาจจะมองไว้เป็นข้อสังเกตก็ได้สำหรับพี่ๆที่อาจจะเอามองไว้ไปวิ่งงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานในร่มปกติทั่วๆไปผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เนาะเพราะว่าจอก็ถือว่าค่อนข้างดี YouTube สามารถดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม หกสิบ เอฟ พี เอส ปกติทั่วๆไปเลยนะครับ Netflix นะครับรองรับเป็น แอล ทรี หรือว่า แอล สาม นะครับรองรับความละเอียด เอช ดี หรือว่า สี่ร้อยแปดสิบ พี นั่นเองสำหรับใครที่คาดหวังอยากจะได้ แอล วัน นะผมต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า rate ราคานี้ แอล ทรี ก็ถือว่าหรูแล้วเพราะว่าบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยถ้าเกิดว่าราคาแพงกว่านี้ผมเคยเห็นในราคาแบบ ห้าถึงเจ็ดพัน บาท สามารถดูได้เป็น แอล ทรี เหมือนกัน จริงๆผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าราคาเนี้ยได้ แอล วัน ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับแต่ว่า แอล ทรี ถือว่าเป็น standard ของเขาแล้วกันนะครับลำโพงเดี่ยวก็จริงแต่ว่าเด็ดเดี่ยวมากๆเพราะว่าสามารถ boost เสียงได้สูงสุด สามามร้อยเปอร์เซ็นต์ เออก็เจ๋งมากๆนี่ครับผมแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นสมาร์ทโฟนแบบสายอึดสายถึกใช่ไหมเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าตกน้ำลงไปคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำมันจะเข้าลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีโหมดนะครับที่สามารถขับน้ำออกจากลำโพงได้เออเจ๋งนะนี่เป็นฟีเจอร์พิเศษนะทุกคนนี่เราสามารถนะครับเอาน้ำออกจากลำโพงได้นะครับผมบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วมากๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะช่วย save เวลาเรากลัวว่าเฮ้ยน้ำมันจะเข้าไปในรูลำโพงหรือว่าเข้าไปในรูแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ของเราหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็จะมีโหมดที่ขับน้ำออกได้ด้วยเออนี่เจ๋งนะครับเจ๋งมากนะ
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got.
嘘だよね。性格悪っ。一丁前に靴とか新調したみたいだけど。脱げちゃえば意味ないよね。
前はだいさんだいよんコーナー中間に先頭。
ส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับผมด้วยความที่น้องมาพร้อมกับ Android ตัวใหม่นะครับผมการใช้ Google Gemini ไม่มีปัญหาเลยใช้งานได้ปกตินะครับชิปเซตถามว่าแรงไหมเอาจริงผมว่ากลางๆแล้วกันนะครับผมคะแนน AnTuTu ลอง test มาให้จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพัน กว่าๆนะครับผมคะแนนประมาณนี้เลยนะเอาจริงผมว่ามันก็ถือว่าใน rate เนี้ย สองแสน กว่าก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับด้วยความที่แรมก็อาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็ความจุอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น หกสิบสี่กิกผมถือว่าในยุคนี้เราจำเป็นจะต้องแบบมีความจุที่มากกว่านี้นิดนึงนะครับส่วนการเล่นเกมเป็นยังไงผมไป test มาสองเกมด้วยความที่ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะผมก็ไป test อาร์ โอ วี มานะครับสามารถปรับกราฟิกได้เป็นสูง เอฟ พี เอส เป็น หกสิบ นะครับถ้า fight กันจริงๆ เอฟ พี เอส จะวิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะถ้า fight ใหญ่ๆนะครับมันก็จะตกอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับถึง สี่สิบเก้า เอฟ พี เอส นะซึ่งอยู่ในจุดที่ยอมรับได้เพราะว่าสมาร์ทโฟนใน rate ราคาเนี้ยเอาจริงไต่ rank เนี่ยเรายังแบบรู้สึกกังวลใช่ไหมแต่ว่ายุคนี้สมาร์ทโฟนราคาต่ำ สามพัน เนี่ยไต่ rank ได้สบายแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเน็ตคุณแรงจริงแล้วก็ฝีมือคุณถึงจริงนะครับผมบอกเลยว่าอย่าไปโทษสมาร์ทโฟนเลยนะครับอยู่ที่ฝีมือล้วนๆนะส่วนเกม พับ จี นะครับซึ่งเอาจริงผมไม่อยาก test พับ จี เลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักเกินไปนะสำหรับสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่อยากจะทำลายน้องแต่ผลปรากฏว่าน้องเนี่ยสามารถเปิด gyroscope ได้ในเกม พับ จี เออตัวนี้เจ๋งมากนะรองรับ gyroscope ด้วยเปิดกราฟิกได้เป็น เอช ดี นะครับแล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยได้ที่สูงหรือว่า สามสิบ เอฟ พี เอส นะถามว่ามันเล่นได้ลื่นมากไหมผมว่ามันอยู่ที่คนมองแล้วกันส่วนตัวผม สามสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าทำได้ดีและเปิด gyro ได้เนี่ยผมว่าถ้าใครที่เล่น พับ จี ก็น่าจะรู้สึกเหมือนผมว่าถ้าเกิดว่าเล่น พับ จี ไม่มี gyro มันมันยิงถูกค่อนข้างยากนะแต่ว่าตัวเนี้ยมี gyro มาให้นะครับใน rate ราคาไม่ถึง สามพัน ก็ถือว่าทำได้ขนาดเนี้ยเจ๋งแล้วนะครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่านะครับอ่ะส่วนเรื่องของกล้องหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่มัน สิบสาม ล้านพิกเซลอ่ะความละเอียดมันน้อยมากนะเมื่อเทียบกับชาวบ้านชาวช่องเขาให้แบบ ห้าสิบ มาให้ ยี่สิบ ล้านมาแต่ทุกคนอย่าดูถูก สิบสาม ล้านพิกเซลของเขาความละเอียดอาจจะไม่สู้แต่ในเรื่องของ skin tone และความสวยงามการถ่ายง่ายๆเนี่ยผมบอกเลยว่าคือ realme มันถ่ายสวยจริงนะมันดูมี glam กว่ามันดูมี taste กว่าถึงแม้ว่าความสว่างอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าถ่ายออกมาเนี่ยมันทำได้ดีเลยนะเพราะว่ามันทำได้ดีเลยแหละคือถ่ายออกมาดูแบบมี contrast ค่อนข้างที่จะทำได้ดีผิวมีความนวลนะครับผมแต่ก็ถ้าย้อนแสงก็ตายเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงนะย้อนแสงก็ถือว่าตุยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าถ่ายแบบแสงปกติอย่างเราจัดไฟแบบเนี้ยผมว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยนะแล้วก็เขาเนี่ยมีการถ่ายแบบโหมด street ด้วยนะเออก็คือมีระยะเลนส์กล้องของเขาผมไปลองถ่ายมาให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับซึ่งโหมด street หรือว่าโหมดท้องถนนของเขาเนี่ยมันจะเป็นระยะเลนส์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกับ ห้าสิบสี่ มิลนะครับซึ่งก็เป็นลูกเล่นกิมมิคเล็กๆนะครับที่เขาแถมมาให้ตัวนี้ผมถือว่าลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะสำหรับในเรื่องของกล้องนะครับส่วนกล้องหน้านะครับผมผมว่ากลางๆนะผมว่ากลางๆแล้วกันสำหรับกล้องหน้าของเขานะไม่อาจจะไม่ได้ดูแบบหวือหวามากนะครับมันก็จะมีการดันแสงนะครับทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นในเรื่องของการแบบ boost แสงอะไรต่างๆส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่ากันนะครับคุณภาพผมถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับผม
ทดสอบการถ่ายวิดีโอเนี่ยครับผมก็จะสามารถถ่ายได้ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ลองดูว่าแสงสว่างเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองเดินตามมานะครับ ให้ดูความนิ่งนะ จริงๆผมว่าทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับ ก็จะสามารถถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันนะ ผมลองเดินดูนะครับ ความกว้างก็ปกตินะ ต้องยื่นแขนออกไปสุดแขนเหมือนกันนะครับ
ส่วนฟีเจอร์เด็ดๆนะครับตัวนี้ก็จะมี เอ ไอ นะถามว่า เอ ไอ อะไรบ้างอย่างแรกเลย เอ ไอ ที่ช่วยตัดเสียง noise ต่างๆ เวลาเราโทรหรือว่าเวลาเราแบบโทรไลน์ FaceTime ต่างๆนะครับผมเขาจะมี เอ ไอ ตัดเสียง noise หรือว่าตัดเสียงรบกวนให้เราด้วยนะหรือจะเป็น เอ ไอ นะครับ eraser นะหรือว่าลบวัตถุนะครับออกจากภาพถ่ายของเรานะครับก็เข้าไปที่แก้ไขนะครับผมจริงๆเราสามารถวงออกได้เลยเนี่ยเห็นไหม เอ ไอ eraser นะในกล้องเห็นหรือเปล่านี่สมมติผมไม่อยากได้ตัวอักษรตัวอักษรต่างๆเนี่ยผมก็สามารถแบบลบออกอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนี่ ก็ใช้เวลา gen ประมาณหนึ่งนะครับผมนี่เขาก็จะตรวจสอบแล้วเขาก็จะลบออกให้เรานะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ลบให้นะต้องแจ้งอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋งนะในราคาไม่ถึง สามพัน บาททุกคนมี เอ ไอ Eraser ซึ่งเอาจริงๆผมว่าค่อนข้างดีเลยนี่เห็นไหมตัดเสร็จแล้วนะใช้เวลาตัดประมาณนึงเหมือนกันนะครับถามว่าเนียนมากไหมผมส่วนตัวผมถือว่าก็ใช้ได้นะครับประมาณนึงกลางๆแล้วกันไม่ได้เนียนแบบวู้ว้าวขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ามันมีให้ใช้ก็ work แล้วนะครับโอเคส่วนอีกกิมมิกนึงนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันก็เท่เหมือนกันก็เป็นพวกแบบแคปซูลต่างๆนะเวลาเราแบบแจ้งเตือนพยากรณ์อากาศเวลาเราเล่นเพลงนะครับเปิดเพลงต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้นบริเวณ Dynamic Island เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกันว่าน้องเขาเนี่ยมันจะขึ้นประมาณไหนอ่ะสมมุติผมเข้า YouTube Music นะครับอ่ะเปิดสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับอ่ะ ชึบ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมเออมันจะแบบมีกิมมิกอะเออพอแตะขึ้นมันก็จะแบบเป็น pop-up ขึ้นให้เลยนะผมว่าสมาร์ทโฟนราคาเนี้ยมันมีอะไรให้เล่นแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบฮิวใจเราได้เออมันมีฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าทำให้เรารู้สึกดูไฮโซเออดูพรีเมียมขึ้นนะส่วนเรื่องแบตเตอรี่ถามว่าอึดแค่ไหนนะครับ หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์ผมบอกเลยว่าชาร์จทีเดียวอยู่ได้ถึง สอง วันนะครับผมไป test มาเล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนเดิมลองเล่น อาร์ โอ วี นะเล่นไป หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปจะอยู่ประมาณ แปดถึง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับไม่เล่นเกมแล้วก็อยากจะใช้งานยาวๆหนึ่งวันแบบชาร์จรอบเดียวเนี่ยเผลอๆอยู่ได้สองวันจริงๆเพราะว่าแบตของเขาเนี่ยคือมันแข็งแกร่งมากอะคือมันอึดมากจริงๆนะครับผมสามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยฉันแบตเหลือแบบสี่สิบเหลือยี่สิบแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าแบตเขาทำมาได้ดีมากนะครับผมใครที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนแบตอึดๆต้องจัดตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่าชาร์จเร็วเนี่ยก็อาจจะดูเป็นรองของค่ายอื่นๆนะสิบห้าวัตต์ก็อาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะครับผมส่วนตัวผมถือว่ากลางๆแล้วกันนะฮะสรุปนะครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเท่าที่ผมชอบนะอย่างแรกเลยฟีเจอร์ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Eraser นะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็มีมาให้การตัด noise นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะโทรเวลาคุยงานต่างๆที่ออกไปต่างสถานที่หรือว่าแบบมีเสียงรบกวนอยู่ท้องถนนพี่ไรเดอร์ต้องการคุยกับลูกค้าต่างๆเนี่ยผมว่า เอ ไอ ที่ตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะช่วยให้แบบรู้สึกว่าคนที่คุยกับเราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเราดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งแน่นอนครับ military grade ระดับสามดาวนะแข็งแกร่งระดับทหารกันกระแทกนะครับสูงถึง หนึ่งจุดแปด เมตรแล้วก็จอเป็น armor shell ด้วยบอกเลยว่าแข็งแกร่งสุดๆนะครับผมข้อสังเกตถามว่ามีไหมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสเปคอื่นๆที่อาจจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงหน้าจอนะครับผมเรื่องของความละเอียดกล้องหลังนะครับหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของชาร์จเร็วที่อาจจะต้องใช้เวลาชาร์จเพราะว่าแบตเขา หกพันสามร้อย ไงจำเป็นจะต้องใช้เวลาชาร์จประมาณหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนเรื่องของเหมาะกับใครนะครับผมว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนสำรองสักหนึ่งเครื่องใช้งานในร่มต่างๆนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้สูงอายุก็ตามนะครับสามารถใช้งานได้เพราะว่าน้องเขาเนี่ยแบตอึดสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเป็นเครื่องสำรองหรือว่าเครื่องหลักราคาประหยัดเนี่ยตัวนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะครับจริงๆน้องเนี่ยเปิดตัวมาสักแป๊บนึงแล้วนะครับแล้วก็วางขายในบ้านเราเนาะในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะซื้อในราคาที่คุ้มที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับสามารถจิ้มได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างเลยเพราะว่าช่องเราเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าพยายามหาโค้ดนะครับหาสินค้าที่ดีที่สุดแล้วก็โค้ดราคาประหยัดที่สุดมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกหากันแล้วก็ไว้วางใจได้เลยเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนี่ครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว realme Note เจ็ดสิบ ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสมาร์ทโฟนในราคาประหยัดรุ่นนี้กันกระแทกแข็งแกร่งขนาดนี้และแบตอึดขนาดนี้ผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ใครนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกฝากกดติดตามพวกเราทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปแดงนะครับแอปฟ้าตตอจชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT Search เข้าไปเจอพวกเราอย่างแน่นอนครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZZT ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน